พอเข้ามาปุ๊บ ห้องครัวเลย
ครับครัวครับ
แสดงว่าบ้านที่ชอบกินมากเลย
<laughs> ทำหากินเองอะครับ
<laughs> จริง แต่จริงๆจริงๆเนี่ยนี่คือเสน่ห์ปลายจวัก
อ่า
ถ้าถ้ามีครัวอย่างนี้แสดงว่าบ้านนี้เนี่ยถ้าตามหลัก เคหศาสตร์นะ
ครับ
บ้านนี้จะไม่มีวันอดเลย โอ้โหนี่นี่นี่เป็นฝาบ้านฝาบ้าน
เป็นเป็นเขาเรียกเป็นหน้าต่าง
หน้าต่าง
หน้าต่างนะฮะ
นะครับ
สมัยก่อนโบราณเขาจะใช้แบบนี้นะฮะ
บานเกล็ดเนี่ยครับ
เอ่อบานเกล็ดเขาเรียกบานเกล็ดนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยฮะเป็นแบบนี้แล้วก็
ครับ ฮะ มีตะขอ
ใช้ตะขอเนี่ย
ไอ้นี่จริงๆแล้วคือคือภูมิปัญญานะพี่
เออผมผมจะมันระบาย
เพราะเพราะอะไรไหม ถ้าเราปิดหน้าต่างเนี่ย
อ่า
ลมก็พัดได้
อ่าได้ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมฮะ ถ้าเราเปิดหน้าต่างนี่เราก็มีตะขอตัวนี้นะฮะ
มันมันระบายอ่าใช่
เนี่ยเวลาเวลาผมดูอายุของหน้าต่างนี่นะฮะของพวกบานประตูหน้าต่างเนี่ย
อ่า ครับ
ผมจะดูลายตกร่องเนี่ย
อืมใช่อย่างเงี้ย
ลายตกร่องเนี่ยเวลาเท่านั้นที่ทำได้
นะครับอืม
คือไม้จะหดตัวพี่พี่รงซ่อมบ้านก็ยังคงเอาโครงหน้าต่างเดิมไว้อยู่
เออ อ่าผมอนุรักษ์ไป
นี่ฮะ รอยตกร่องเลยครับแล้วไม้ไม้สักเมื่อก่อนเนี่ยเป็นไม้ที่มีคุณภาพมากเลยอยู่กันถึงลูกหลานเหลนโหลนเลยเนี่ยครับ
เนี่ยเลยครับ อืม
ที่จากบริเวณครัว
ครับ
ก็มีประตูโค้งนะครับ
ครับ
น่ารักมากเลยแต่บ้านหลังนี้ที่ผมชอบนะคือพี่ใช้ไม้ทั้งหลังเลยเนี่ย
อ่า ถูกต้องครับ
แล้วแล้วบ้านเนี่ยเต็มด้วยเรื่องราวมากมายนะครับ
ครับครับ
อันนี้รูป
หลานอันนั้นลูกสามคนครับ
นี่รูปพี่ตอนหนุ่มๆ
อาตอนหนุ่มๆครับ
โอ้ หล่อไม่ไม่เบาเนี่ย
<laughs>
หล่อมาก
แล้วนี่พี่พี่น้อย
อ่าได้ครับ
พี่น้อยนี่สมศักดิ์ศรีนางนางงามวัดศักดิ์เลย ลูกสามคนคือในบ้านเนี่ยผมว่าบ้านเนี่ยจะต้องทำที่เก็บอดีต
นะฮะ
ฮะเก็บอดีตพอเรากลับบ้านเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
ทุกอย่างมีของเราอยู่นี่หมดเลย
ครับ
ที่เราชอบนะฮะ
ฮะ
เพลงคลาสสิก
ครับ
ที่พี่ชอบฟังเพลงคลาสสิกซีดีต่างๆนะครับแล้วก็เนี่ยฮะเปิดโล่งหมดเลย
ใช่ครับฮะ ครับ
เป็น open plan เปิดโล่งคือ
ฮะ
ให้ลมจากแม่จากจาก
ฮะฮะจากคลอง
คลองเนี่ย เข้ามานี่ได้หมดเลยโอ้โหสุดยอด
เข้ามาครับครับ
นี่คือคลองบางกอกน้อยยิ่งใหญ่
ครับ
ที่สมัยผมหนุ่มๆเนี่ยนั่งเรือจากท่าช้างบางหลวง
ครับ ครับ
เรือหางยาวจากท่าราชนาวี เอ่อมาตอนต้องขึ้นตอนห้าโมงเท่านั้นเพราะว่าของที่จะสวยตอนห้าโมงเย็น แล้วพอพระอาทิตย์เริ่มตกดินจากนี่ก็ไปถึง
บางใหญ่
บางกรวยบางใหญ่
ครับไปบางใหญ่
ก็จะเห็นมีศาลาท่าน้ำ
ครับ
นะฮะที่จะมี
ครับ
ชาวบ้านมาอาบน้ำกัน ก็สวยมากผมว่าเสน่ห์ที่นี่คือตรงนี้นะ
ครับ หัวสะพาน
ลม เรียกหัวสะพาน
ครับเขาหัวสะพานกัน
เนี่ยจากจากบริเวณนี้ปุ๊บ
ชาวบ้านหัวสะพาน
ตอนนี้คือไฮไลท์ที่ผมชอบที่สุดเลย
อ๋อนี่นะฮะ
เป็นโต๊ะกลม
ครับ
พอยิงเนี่ยปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นวิวของคลองที่แบบ
ครับ
โอ้โหงดงามมาก
ครับ
บ้านหลังนี้เนี่ย พี่เพิ่งซื้อมาเมื่อห้าสิบปีที่แล้ว
ห้าสิบปีฮะแล้วผมมาดัดแปลง improve ใหม่
แล้วก่อนก่อนที่พี่จะซื้อมานี่ มีอายุกี่ปีฮะ
เขาก็อยู่กันมา
สี่สิบห้าสิบปีนะ
ก็รวมแล้วเนี่ยหลังนี้นะน่าจะน่าไม่
ร้อยปี
ร้อยหนึ่ง
ครับได้ฮะได้
ก็ปรับปรุงดัดแปลงไปเรื่อย
ใช่ฮะ
นะฮะ โหนี่โฉนดวันนี้นี่ เป็นร้อยปีครับตั้งแต
ก็เนี่ยพระจุลจอมเกล้าฮะ
่ ตั้งแต่สิบเอ็ดเดือนพฤศจิกายน
ครับ
รัตนโกสินทร์ศก
ครับ ฮะ
ร้อยยี่สิบแปด
ครับ
ก็น่าจะร่วมร้อยกว่าปีละตั้งแต่สมัยรห้านะครับให้ไว้เป็นสำคัญเช่นให้ไว้ให้แก่อำแดงจีบโสด
อ่า อืม
นะมีโสดด้วยนะ ต้องเป็นโสดนะฮะเป็นบุตร
<laughs> อาบแดด ฮะ
นี่ฮะ
ของอะไรอ่ะสมบัติ
ของได้ด่วน
ครับ
อำแดงเขียว
ครับ
นะครับ
ครับ
ตอนนั้นผู้บัญชาการก็คือเจ้าพระยานนทบุรีศรีเกษตรา
อืมอืมครับ
รามนะครับ แล้วก็ นายทะเบียนก็หลวงมงคล
อืม
พาลาทุกอย่างนี่ครับ
ครับ
แล้วที่นี่เดิมชื่อตำบล
บาง
บางอ้อยช้าง
บายช้างครับใช่
บางอ้อยช้าง
ครับ
เอ่อท่านอาจารย์เคยสอนผมว่า ของทุกอย่างในโลกเนี่ย มีค่า เท่าที่ค่าพึงมีนะครับเมื่อก่อนคลองบางกอกน้อยเนี่ย มีค่ามากเหลือเกินเพราะชาวบ้านใช้คลองในการเป็นในการอุปโภคบริโภคนะครับ อาบกินในคลองเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะดูแลรักษาคลองด้วยชีวิตของเขาเองนะครับเขาไม่สามารถทำให้คลองสกปรกได้ เขาใช้คลองเป็นทางสัญจรสมัยก่อนไม่มีรถเมล์นะครับไม่มีรถไฟฟ้านะฮะมีแต่มีแต่เรือเรือหางยาวเนี่ยเขาใช้คลองเหมือนถนนเขาก็ดูแลรักษาคลองเขา นะครับแต่วันหนึ่ง เราตัดถนนวงแหวนนะครับเราย้ายอำเภอบางใหญ่ออกไปอยู่ข้างนอกเราไปสร้างห้างสรรพสินค้านะครับ คลองที่เคยเป็นเส้นเลือดหลัก ก็หมดความสำคัญลง คนก็เริ่มที่จะไม่เห็นคุณค่าของคลองแล้วก็ละละทิ้งคลองนะครับ แล้วก็ไม่ดูแลรักษาแต่ว่าพี่ดำรงเนี่ยแกเป็นชาวสวนแกเป็นคนที่รักบ้านบ้านสวนริมคลองแกก็ดูแลคลองอยู่นะครับ ดูแลบ้านแกอยู่เพราะฉะนั้นเห็นว่า ทุกอย่างเนี่ยอยู่สภาพที่ที่สมบูรณ์นะครับใช้งานได้นะครับลงไปข้างล่างได้เลยศาลายังแข็งแรงฮะ แล้วตรงนี้ก็จะมีพวกแม่พ่อค้าแม่ค้านะครับมาขายของกันนะครับรวมถึงเรือหางยาวที่เหมือนกับรถเมล์ครับที่วิ่งไปวิ่งมาครับตอนนี้ก็เหลือแต่ตอนเช้าเย็นเท่านั้นเองนะครับ ท่านผู้ชมครับใต้ถุนบ้านของเรือนไทยโบราณนะครับจะเป็นที่หลบร้อนนะครับครับใต้ถุนบ้านก็เลี้ยงสุนัข นะคนไทยชอบเลี้ยงสุนัขนะครับไว้เฝ้าบ้านนะครับ นี่คือ มีน คือเครื่องมือของการใช้ชีวิตการหากินนะครับ นะเนี่ยจากนี้เรามองเห็นคลองนิดเดียวฮะมีเรือแล่นผ่านไปผ่านมานะครับอันนี้คือเรือเรือประจำบ้านนะครับก็คือรถปัจจุบันนี้คือรถประจำบ้านนะครับ เรือนี้ก็ใช้ไปที่ต่างๆไปวัด เข้าเรือสวนไร่นานะครับนะครับก็กำลังน่ารักเนี่ยกำลังน่ารักเลยไม่หนักฮะยกพอพอยกไหวหลายๆคน แต่แต่ที่ผมสนใจพื้นที่นี้คือ พื้นที่เนี่ยเรือนไทยจะมักจะยกพื้นสูงนะครับเพราะว่าเราอยู่ในวัฒนธรรมน้ำน้ำจะหลากมาทุกปีนะหน้าน้ำท่วมหลากเนี่ยเรือนี้ก็ใช้งานนะครับ แต่ว่าในช่วงที่หน้าแล้งหรือหน้าร้อนนะครับพื้นที่ใต้ถุนบ้านเนี่ยจะเป็นที่พักผ่อน อากาศเย็นมากเลยนะครับ ผมเห็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งมากเลยนะครับผมเห็นเรือนไทยแบบโบราณนะครับ ทรงไทยแท้ๆนะครับผมเห็นการเปลี่ยนแปลง ค่อยๆเปลี่ยนไปนะครับรวมถึงเห็นอาคารสมัยใหม่ที่ที่ที่โผล่มาตรงนั้นนะครับซึ่งเป็นอาคารก่ออิฐถือปูนนะครับ ผมก็เริ่มถามว่า แล้วจากนี้จะไปไหนต่อนะครับ เราจะละทิ้งรากของเรานะครับรากเหง้าของเราเองเหมือนต้นไม้ถูกตัดรากแก้วครับ ต้นไม้นั้นก็จะตายไปนะครับเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ครับเป็นหน้าที่ของเราที่ต้อง อนุรักษ์ สืบสานแล้วก็พัฒนาเขาต่อไปนะครับ อย่าไปยึดติดนะครับแต่เราพัฒนาต่อไป รักษาความเป็นวิถีไทยให้ได้นะครับรักษาแม่น้ำลำคลองให้ได้ แต่ถ้าวันหนึ่งเราไม่ใส่ใจเขาเลยนะฮะ ก็จะเป็นอาคารที่ถูกทิ้งร้างอย่างที่เราบางหลังเห็นนะครับปล่อยทรุดโทรมไป บรรดาลูกหลานก็ละทิ้งละทิ้งถิ่นฐานไปไม่อยู่ตรงนี้ละไปอยู่ในคอนโดมิเนียมไปอยู่ตามห้างสรรพสินค้านะครับแล้วคลองก็ถูกทิ้ง พอคลองถูกทิ้งปั๊บเกิดอะไรขึ้นครับ เราก็จะมีแต่น้ำเน่าในคลองนั้นเพราะ คลองนั้นหมดคุณค่าไปแล้วนะครับ เป็นเทปหนึ่งที่ผมมีความสุขที่สุดเนี่ยลมเอื่อยๆนะครับ บ้านนี้เมืองนี้ดีเหลือเกินนะครับผมรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เกิดคนไทยนะบรรพเราเลือกทำเลที่ตั้งที่สุดยอดแล้วนะครับน้ำของคลองบางกอกน้อยนะครับไปถึง นู่นเลยบางใหญ่บางกรวยนะครับก็ เป็นชีวิตที่งดงามครับ ในโลกนี้จริงๆบ้านบ้านเราเมืองเราเป็นบ้านดีเมืองดีนะครับ จนกระทั่ง ทั้งทั่วโลกเคยเรียกเราว่า Venice of the East นะครับคือ เป็นเวนิสแห่งตะวันออกนะครับผมอยากเห็นบ้านหลังนี้อยู่ไปอีกร้อยปี นะครับเล่าเล่าเรื่องราวให้ลูกหลานเราได้ได้ได้รับรู้ว่า คนไทยเป็นชาวน้ำครับเราอยู่กับน้ำแล้วเรามีความสุขมากที่ได้อยู่กับน้ำนะครับ แต่แต่เสียดายที่เราลืมวัฒนธรรม ค่าวัฒนธรรมน้ำนะครับก็ลองกลับมาดูครับตอนนี้เราก็จะ เปลี่ยนชุด แล้วก็ลงไปอาบน้ำนะครับ ก็ เอาไว้โอกาสหน้า ถ้าผมเจอบ้านริมคลองอีกจะพาไปเที่ยวอีกตอนนี้ผมขอลงไปว่ายน้ำก่อนนะครับ แต่ว่าท่านผู้ชมไม่ต้องไม่ผมไม่กล้าได้เห็นผมนะครับผมจะเซ็นเซอร์นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนชุดเป็นผ้าขาวม้าแล้วลงไปอาบน้ำนะครับสุดยอดครับ